มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ ที่คนเรามักจะจำเรื่องราวในปลายทางของคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วมักจะมองข้ามไปว่าพวกเขาประสบความสำเร็จมาขนาดนั้นเนี่ย เขาได้ผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง ล้มให้เร็ว แล้วรีบลุกขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จครับ มันมีคำกล่าวภาษาอังกฤษที่ว่า fail fast fail forward ล้มให้เร็ว แล้วรีบลุกขึ้นสู่ความสำเร็จ สวัสดีครับ พบกับผมลุงตี่ CEO อีกเช่นเคยนะครับ fail fast fail forward เป็นคำที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่มันเป็นวงการสตาร์ทอัพใช้บ่อยมากเลยครับ ลุงตี่มองเห็นว่าธุรกิจในสมัยนี้นะครับ เริ่มต้นใหม่นั้น บางคนอาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์ หรือมีอาจจะน้อยมากครับ เพราะฉะนั้น fail fast fail forward จึงเป็นคำที่มีความหมายดีมาก เอาให้ตรงๆเลยนะครับ เมื่อพลาดแล้ว ล้มเหลวไปแล้ว ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอเสมอไป fail fast fail forward นั่นเป็นหัวใจสำคัญในการทำธุรกิจ เราจะทำอย่างไรที่จะเปลี่ยนความล้มเหลว ให้เป็นพลังแล้วกลับขึ้นมาสู่ความแข็งแกร่งได้ครับ วันนี้ลุงตี่มีวิธีที่จะมาแนะนำนะครับ การล้มเหลวนั้นไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย มันคือการเริ่มสิ่งใหม่ๆ ที่มีคุณค่ามากกว่า เหมือนกับที่โทมัส อัลวา เอดิสันได้เคยกล่าวไว้ว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลว แต่ฉันค้นพบหมื่นวิธีที่ไม่ได้ผลต่างหาก ทุกครั้งที่เราล้มเหลว เราจะได้เรียนรู้ข้อผิดพลาด และเราจะเก่งขึ้นเสมอครับ ความผิดพลาดนั้น เขานำมาเรียนรู้และนำมาเป็นพลัง ลุงตี่เชื่อว่าทุกคนเองก็ทำได้ครับ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ ที่คนเรามักจะจำเรื่องราวในปลายทางของคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วมักจะมองข้ามไปว่าพวกเขาประสบความสำเร็จมาขนาดนั้นเนี่ย เขาได้ผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง มันกลายเป็นว่าความคิดของคนส่วนใหญ่คิดว่าเขาเก่งอยู่แล้ว ไม่เคยทำอะไรผิด ลุงตี่แนะนำเลยนะครับว่า คุณควรจะมองหาประโยชน์จากความล้มเหลว แล้วพัฒนาทีมตัวเองขึ้นมา จนตัวคุณเองนั้น มันเป็นคนใหม่ไม่ใช่คนเก่าอีกต่อไป คนที่มีทัศนคติที่ดี ลุงตี่มองว่าความล้มเหลวนั้นคือโอกาสแห่งการพัฒนาตนเองครับ ให้ประสบการณ์ของความสำเร็จได้นะครับ และจะยอมรับตัวเองว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมานั้น เราได้รีบแก้ไขแล้ว เรายอมรับมันแล้ว และเราก็แก้ไขตัวเองมันเอง และเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ไปสู่ความสำเร็จในอนาคต เมื่อคุณเจอความล้มเหลวนะครับ ให้คุณลองตั้งคำถามในลักษณะนี้ครับว่าคุณได้เรียนรู้เพิ่มเติมอะไรจากความผิดพลาดในส่วนนั้นบ้าง ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ คุณจะเปลี่ยนแปลงมันอย่างไร มันจะช่วยให้คุณเห็นปัญหาได้มากขึ้นครับ คุณจะป้องกันปัญหานี้ไม่ให้เกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างไร แล้วคุณจะสอนทีมงานคุณอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาอีกนะครับ เมื่อเราเห็นคนอื่นในทีมผิดพลาดเราจะทำอย่างไร เราจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรเพื่อพัฒนาได้อย่างไรนะครับ อันนี้คุณเอามาทบทวนความล้มเหลว แล้วนำความล้มเหลวนั้นมาปรับใช้องค์กร Fail fast fail forward นั้น ล้มก่อน ล้มคนแรก ลุงตี่เชื่อว่าทุกคนสามารถพัฒนาขึ้นได้ และในทุกๆวัน หากคุณยังมีทัศนคติแห่งผู้ชนะ แล้วชอบความท้าทายนะครับ คุณคือผู้ชนะจริงๆครับ แล้วนี่คือเรื่องราวที่ลุงตี่นำมาหยิบยกเล่าให้ฟังครับ